สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธนพร ขออนุญาตเอิ้นพี่ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ มื้อวานนี้เตือนใจกับพาชมธรรมชาติข้าวนาปรัง อยู่โซนข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้มาฟังโซนข้าวเจ้านะคะ มื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ธนพร สวัสดีค่ะพี่กิตนา ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กิตติสวัสดีครับ ทักทายจากพี่ธนพรนะคะ วันนี้บรรยากาศที่อุบลบ้านเราบ่มีแดดค่ะมื้อนี้ หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฮ้อนฮ้อนนะคะ ร้อนอบอ้าวมากเลย เมื่อคืนนี่ฮ้อนอีหลีเนาะ ทางอุบลบ้านเฮานี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีแดดนะคะนี่ กด 3 จากพี่กิตขอบคุณค่ะ ไม่มีแดดเลยนะคะ พามาชมธรรมชาติอยู่ทุ่งนาค่ะ พามาฟังเสียงเขียดจะนาฮ้อง บรรยากาศนี่ก็จะประมาณเกือบ 5 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่เตือนและทุกๆท่านนะคะ จากน้องพาน คือกันฮ้อนฮ้อนเพิ่นว่าจ้า พี่ธนพรอยู่ทางใดเนาะค่ะ เตือนใจอยู่อุบล น้องพาน เมื่อวานนี้พี่พาไปชมข้าวเหนียวนะ อันนี้วันนี้ข้าวเจ้านะคะ วันนี้ข้าวเจ้า สุพรรณขอจอดเนาะ เนาะเจ้า เพิ่งเข้าบ้านเจ้า จ้า จอดเลยจ้าน้องพาน สวัสดีค่ะ คุณสุพรรณทำงาน จากพี่ธนพรนะคะ เมื่อวานนี้ไปบ้านสาววีโอสนุกดีครับ จากพี่กิตนะคะ หัวใจกอดๆจากน้องพันค่ะ เอโมจิจากน้องพัน ปทุมธานี ปทุมธานีเนาะ พี่ธนพรอยู่ปทุมธานี ฟังอีสานออกอยู่เนาะค่ะเนาะ ฟังอีสานออกอยู่เนาะค่ะ สวัสดีเจ้า รักป่า รักแท้ในป่ามัน รักแท้ในป่ามันก็คือพี่ธนพรนะคะ เมื่อวานนี้เครียดเด้น้องพัน เมื่อวานนี้พี่กดไฮไลท์ พี่ไลฟ์ปุ๊บพี่ก็กดไฮไลท์ พอกดย่างไปแป๊บหนึ่งค่ะ ไฮไลท์พอดีโทรศัพท์พี่สะดุด ก็เหลือไฮไลท์อยู่นาทีกว่าๆเอง พี่ก็เลยว่าเอาใหม่ก่อนนะมื้อนี้ พี่ก็เลยมาขึ้นอีก ได้อยู่ ได้อยู่ จ้า <laughs> เพราะว่าเตือนใจก็ถนัดภาษาบ้านเฮาเนาะ ภาษาบ้านลาว เดี๋ยวก็เว้าไทย เดี๋ยวก็ตกคันแทนา เว้าภาษากลางตกคันแทนาเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาเว้าภาษาที่เฮาถนัด แต่ว่าก็จะพยายามเว้าช้าๆเนาะ ให้เพื่อนๆเฮา บางท่านเพิ่นอยู่ภาคกลางเพิ่นก็จะฟังอีสานออกอยู่ แต่ว่าเพิ่นจะฟังเร็วบ่ได้ ภาษาอีสานนี่บางคนก็เว้าเร็ว แต่ว่าเตือนใจนี่เป็นคนเว้าเร็วนะคะ ก็พยายามจะเว้าช้าๆเนาะ ให้เพื่อนๆเฮาฮู้ พี่นุช พี่นุช สวัสดีจ้า ไม่ได้ไปแวะพี่นุชเลยวันนี้ พอดีหนูยุ่งๆ เข้าไปในเมืองไปทำธุระ เห็นพี่นุชขึ้นอยู่ แต่ไม่ได้แวะ เดี๋ยววันหลังก็แล้วกันเนาะพี่นุชเนาะ <laughs> เมื่อวานนี้น้องเครียดติพี่นุช อันหนูกดไฮไลท์ได้นาทีกว่าๆเอง หนูก็เลยว่ามาเอาใหม่